เผลอแป๊บเดียวไปเกิดทันทีเลยงั้นเจริญสติให้มากทำความรู้สึกตัวบ่อยๆรู้สึกปั๊บ ดับปั๊บทันทีเลยการเคลื่อนไหวสติสัพพตะสัมปติสิทธิยาสติจำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวงสตินี่แหละคือแก่นธรรมอันแท้จริงสติเป็นตัวธรรมเป็นสภาวะธรรมสภาวะธรรมนั้นไม่เที่ยงทนในสภาพเดิมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ตัวธรรมมีสติตัวเดียวสติตัวเดียวนั้นแหละคือตัวธรรมที่แท้จริงพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ใครอื่นคือบุคคลที่สามารถ ดำรงสติอย่างสมบูรณ์แบบได้ในทุกอริยบทในทุกอริยบทในทุกขณะฝึกจนเป็นอธิจิตให้อยู่กับตัวมากๆสังเกตการสัมผัสถูกต้องสังเกตความรู้สึกพอเราสังเกตนั่นแหละเราจะเห็นความรู้จะปรากฏขึ้นสัมมญาณะสัมมญาณะเรียกว่า ญาณอันทำให้เกิดรู้ความจริงหรือเรียกว่าสัมมสนญาณสัมมสนญาณคือสามารถสังเกตเห็นพฤติกรรมของจิตพฤติกรรมของร่างกายสามารถสังเกตเห็นการเกิดดับของทุกสรรพสิ่งทั้งภายนอกและภายในเห็นอะไรอันหนึ่งมันจะเท่ากับเห็นทั้งหมดเห็นว่าจิตไม่เที่ยงเห็นว่าอารมณ์ความรู้สึกไม่เที่ยงเห็นสังขารร่างกายไม่เที่ยงทุกอย่างในโลกนี้ มันตกเป็นเหมือนขึ้นของความไม่เที่ยงสัพเพสังขาราอนิจจาเนี่ยสัพเพแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมีชีพและหาชีพไม่ได้ทั้งมีรูปร่างและไม่มีรูปร่างสัพเพสังขารานิจจา พูดง่ายๆว่าอันไหนที่ปรุงแต่งขึ้นมันไม่เที่ยงทั้งนั้น ปรุงขึ้นทำขึ้นสร้างขึ้นเกิดขึ้นเป็นของไม่เที่ยงปุญญาภิสังขารความคิดที่เป็นบุญก็จิตเป็นผู้ปรุงขึ้นปุญญาภิสังขารความคิดที่เป็นบาปก็จิตเป็นผู้ปรุงขึ้นพอปรุงขึ้นแล้วประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปขอเพียงแต่ว่าเรามีสติมากเพียงพอสำหรับการรับรู้การสัมผัสถูกต้อง แต่ว่ามีสติมากอย่างเพียงพอสำหรับการรับรู้ การสัมผัสถูกต้อง อนิจจังทุกขังอนัตตามันจะรู้เองของมันทีนี้ อ๋อพฤติกรรมของร่างกายแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างธรรมชาติของร่างกายเป็นไปอย่างไรบ้าง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดธรรมชาติของจิตมีพฤติกรรมเป็นไปอย่างไร มันจะผ่องใสก็ได้มันจะเศร้าหมองก็ได้มันจะสุขก็ได้มันจะทุกข์ก็ได้มันจะคิดไปนู่นมานี่ก็ได้มันจะหยุดคิดชั่วขณะก็ได้มันคิดถึงอดีตบ้างคิดถึงอนาคตบ้างคิดถึงปัจจุบันบ้าง ความรู้สึกก็จะปรากฏขึ้น เรียกว่าธาตุสี่ก็อยู่ที่นี่ดินน้ำลมไฟทั้งภายนอกและร่างกายของเราขันธ์ทั้งห้าก็อยู่ที่นี่ทั้งรูปร่างกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อยู่ในระบบของความคิดอายตนะผัสสะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสมันผิวหนังมันก็อยู่ที่นี่เรียกว่าอริยบทเดียวนะมันครบหมดทุกอย่างเลยขอเพียงแต่ว่าเรามีสติมากอย่างเพียงพอสำหรับการรับรู้ความรู้สึกแล้วสิ่งต่างๆนี้มันจะแสดงตัวออกมาเกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไป มันจะเกิดจะดับไปตามวิถีตามหน้าที่ของมัน จิตก็สามารถ เห็นความจริงได้สัมมาสนญาณหรือเรียกว่าสัมมาญาณ ญาณอันรู้เห็นตามความจริงจนทั้ง เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความคลายความหลง จะเอาสิ่งที่ไม่เที่ยงนี่หรือมาเป็นเรา ยึดถือแล้วเป็นทุกข์นะเจ้าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นี่หรือมาเป็นเรา จิตมันก็คลายความหลงได้เมื่อคลายความหลงแล้วมันก็ก้าวเข้าสู่สู่สัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติคือการหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงพอจิตรู้ความจริงแล้วมันที่มันยึดอยู่ว่าจิตมันไม่รู้ความจริงเหตุฉะนั้นว่าเราก็โดนโดนดีว่าถ้าเกิดว่ามีความยึดมั่นสำคัญหมายอยู่แล้วเนี่ยแสดงว่าตัวจิตตรงนี้นะมัน มันไม่รู้ความจริงพอไม่รู้ความจริงเท่านั้นนะมันก็สำคัญมันหมายเอา สำคัญว่าดำริว่าหมายว่าอุปทานว่ายึดว่าเข้าใจว่า นี่ว่ามีความยึดมีความสำคัญมีความมั่นหมายนี่เพราะมันไม่รู้จริงความรู้ตัวนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ฝึกฝนตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ย้อนเข้ามาหาใจบ่อยอย่ามันย้อนออกไปเห็นปุ๊บย้อนจิตปั๊บทันทีเลยเห็นปุ๊บย้อนปั๊บเห็นปุ๊บย้อนปั๊บนะมันก็ดับปั๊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 บหนักเข้านะด้วยปัญญาสะสมมันทำให้เกิดสติ ถาวรได้ปัญญาสะสมสัมมสนญาณ สัมมญาณะมันจะปรากฏขึ้นเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ เหตุฉะนั้นว่าสตินี้เป็นยอดธรรมอัน ยิ่งทีเดียวเป็นแก่นธรรมเลยแหละสตินี้เป็นแก่นธรรมนอกจากนั้นแล้วเป็นเพียงสภาวธรรมไม่ใช่ตัวธรรมก็สตินี่แหละคือแก่นของพระศาสนาก็สตินี่แหละธรรมอันเลิศเป็นธรรมอันประเสริฐและก็เป็นธรรมที่เป็นปัจจุบันที่สุดนี่อริยสติตรงนี้ ยึดก็เป็น สมมติสมมติก็เป็นทุกข์รู้ปุ๊บไม่ยึดนะก็เป็นมีมดหลุดพ้นนะ นิโรธรู้แจ้งรู้แจ้งในเหตุเอายึดแล้วเป็นทุกข์จะไปยึดทำไมไม่ยึดดีกว่ามา มันก็กลายเป็นการเจริญมรรคามาเห็นทุกขณะของจิตไม่เกิดความยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นจิตของเราเป็นร่างกายของเราจิตเปิดหลุดพ้นได้ในทุกขณะ ทุกขณะจนทั้งว่าสามารถรู้แก่ใจในเมื่อนี้แต่ภายนอกภายในแล้วมันก็เฉย สนิทไม่สำคัญมั่นหมายว่าเราเนี่ยภพชาติมันก็สิ้นหรพรไป